นะครับสำหรับทีมงานธีรโชตินะครับ แล้วก็ถัดมานะครับเป็นโซนที่สองนะครับ โซนที่สองนะครับก็จะเป็นพี่ใหญ่อีกท่านหนึ่งนะครับ ทีมงานท่าพระดิจิตอลนะครับ แต่ก่อนนี้จะคุ้นหูกันในนามพี่หนุ่มท่าพระนะครับ วันนี้นะครับก็มาในรูปแบบตู้ผีเสื้อนะครับที่ห่างหายไปนาน นะครับวันนี้พี่หนุ่ม นะครับวันนี้พี่หนุ่มท่าพระนะครับจัดเต็มเลยนะครับจัดเป็นตู้ผีเสื้อมานะครับวันนี้ตู้ผีเสื้อนี้นะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ
เป็นไงไม่ธรรมดากลางกระดาษนะ
ด้านในนี้บรรจุกระสุนไปด้วยดอกลำโพง เอส เอ นะครับตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็ สั่งฮอนรุ่นใหม่มาเลยนะครับพี่หนุ่มบอกงานนี้งานช่วยทั้งทีต้องทุ่มทุนนะครับ ขายที่ดินไปได้สิบกว่าล้านนะครับ พี่หนุ่มบอกว่าขายที่ดินไปสิบกว่าล้านนะครับซื้อฮอนมาได้โหลเดียวนะครับก็คิดดูราคามันแล้วกันนะครับวันนี้นะครับพบและชมนะครับสำหรับทีมงานท่าพระดิจิตอลนะครับในระบบเสียงประดิษฐ์ เจริญซาวด์นะครับวันนี้ลงตู้ผีเสื้อนะครับ แปดลูกนะครับสามสิบสองดอกนะครับวันนี้มารับชมรับฟังกันนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าจอรุ่นใหม่ด้วยนะครับเป็นผ้าจอ หลังดำนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับเป็น ทีมงานภาพยนตร์ที่ทุกท่านอาจจะคุ้นเคยกันดีนะครับ ทีมงานไก่อินเตอร์ไม่ใช่นะครับทีมงานศิษย์อาจารย์เทพนะครับ วันนี้ก็ ยอมเป็นน้องเล็กนะครับใช้เป็นชุดตู้แขวนนะครับฟังสบายๆเอาไว้เป็นกองอำนวยการนะครับ แต่ก็ มาในระบบเสียงของ เอ็ม ซี นะครับวันนี้ก็มาเป็นจอโชว์นะครับสองจอนะครับแล้วก็สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่ชื่นชอบความรุนแรงนะครับ ด้านในนะครับจะมีอีกเจ็ดจอนะครับ ทางด้านหลังศาลานะครับก็จะเป็นทีมงาน สุธีนะครับระบบเสียงอมรอดิโอนะครับ เป็นอีกหนึ่งระบบเสียงที่น่าจับตานะครับเพราะว่า มีความรุนแรงนะครับหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ ด้านในนะครับ ด้านในนะครับจะเป็นไฮไลท์อีกหนึ่ง ไฮไลท์ของงานเลยนะครับเป็นที่เราเรียกว่าลานประหารนะครับ ด้านในนะครับลงกันหกจอนะครับสามคู่หันหน้าชนนะครับ ด้านในเราเรียกว่าเป็นลานประหารนะครับ เพราะว่าลงเบรกกันสิบสองดอกนะครับแต่ว่าฮอนสี่ตูดเท่านั้นนะครับดูที่ว่าใครจะเหลือกลับกลับบ้าน ไปบ้านนะครับสำหรับจอทางด้านในนะครับหกจอนะครับพี่ไก่อินเตอร์ นะครับพี่ไก่อินเตอร์บอกไว้แล้วนะครับจอไหนขาดหมดให้มารับค่าน้ำมันที่พี่ไก่จอละหนึ่งพันนะครับ นะครับเดี๋ยวมาฟังซุ้มเสียงนะครับของพี่ไก่อินเตอร์หน่อยนะครับ